บ
ครับ สวัสดีครับ
โอ้วันนี้พบกันอีกแล้วครับท่านอาจารย์บันทึกที่แล้วอาจารย์บันทึกกรรมฐานคืนเดียวครับอาจารย์เป็นหมื่นวิวเลย แสดงว่ามีคนสนใจมากๆมีเกษตรกรสนใจมาก มาวันนี้ครับอาจารย์ บันทึกธาตุเหล็กครับอาจารย์ครับ
อืม ครับ
อาจารย์ช่วยสอนพวกเราหน่อยครับว่าธาตุเหล็กเนี่ยมีบทบาทสำคัญอย่างไรกับการเจริญเติบโตของพืชครับอาจารย์ครับ
อ๋อ ครับ
ครับ
ช่วงก่อนๆมาจะเป็นพวก ธาตุอาหาร ที่เป็นต้องการในปริมาณมากที่เราเราเรียกกันว่า macronutrients นะ เหล็กนี่เป็นหนึ่งในเจ็ด นะหนึ่งในเจ็ดธาตุที่เป็นที่เราเรียกว่าจุลธาตุหรือ trace elements
ครับ
นะครับ แม้ว่าต้องการในปริมาณ น้อยนะครับ แต่ก็ขาดไม่ได้เพราะว่า
ครับ
เราถึงเรียกว่าเป็นธาตุอาหารที่จำเป็น
ครับ
นะครับ ธาตุเหล็กนี่ ในตัว ลำดับ ในในตัวธาตุเนี่ยเขาจะใช้สัญลักษณ์ว่า เอฟ อี
อืมครับ
นะ เอฟ อี นี่มาจากภาษาละติน นะที่ ที่เรียกเหล็กว่า ferrum นะ F E R R U M
เฟอร์รัมนะครับอาจารย์
นะ ferrum นะงั้นเวลาย่อเขาใช้คำว่า
ครับ
เอฟ อี
อืมครับ
นะครับเพราะนั้นก็ คล้ายกับ กับตัวโพแทสเซียมนะฮะ โพแทสเซียมก็ก็ย่อมาจาก ภาษา ละตินเหมือนกันก็คือคำว่าแคเลียม เราใช้ตัว K
ครับ
นะครับ ไม่ว่าเป็นจุลธาตุก็ตามนะครับตัวธาตุเหล็กเนี่ย ต้องการในปริมาณที่ไม่มากนัก นะแต่ก็ขาดไม่ได้
ครับ ครับอาจารย์ครับธาตุเหล็กนี่ประจุอะไรครับอาจารย์
เอ่อเป็นตัวหนึ่งที่ มีหนึ่งในไม่กี่ธาตุที่จะมีประจุที่เป็น เอ่อสองอย่าง นะครับก็มีทั้งสองบวกกับสามบวก
ครับ อ๋อมีสองอย่างเลยอาจารย์
ใช่ครับ
ครับ
นะแต่ฟอร์มที่ใช้ประโยชน์จริงๆเนี่ย นะที่เราใช้กับพืชเนี่ยจะเป็นสองบวก
ครับ
แต่ในพืชเนี่ย เวลาทำงานเนี่ยจะสลับไปมาคือเปลี่ยนกลับไปมาระหว่างสองบวกกับสามบวก
สลับยังไงครับอาจารย์ครับ
นะครับ ก็คือเวลามันถ่ายทอดพลังงานกันไง
ครับ
ในเวลาถ่ายทอดพลังงานแล้วมันมีปฏิกิริยามันก็จะมีอิเล็กตรอนลดน้อยไปตัวหนึ่งเพิ่มตัวหนึ่งอะไรสลับกันอย่างนี้
อ๋อครับครับ
นะครับถ้าลดน้อยไปตัวหนึ่งมันก็เป็นสามบวกไป
ครับ
นะครับ เอ่อ โดยโดยส่วนประกอบแล้วนะครับมันจะเป็นส่วนประกอบของเอนไซม์ จุลธาตุส่วนใหญ่เนี่ยเป็นส่วนประกอบของเอนไซม์
ครับ
เอนไซม์ที่สำคัญ นะที่มี ธาตุเหล็กเนี่ยเป็นเป็นส่วนประกอบร่วมด้วยนะ ก็จะมี หลักๆก็จะเป็นตัวไซโตโครม นะครับกับตัวเฟอริดอกซิน
อืม ครับ
ทั้งสองตัวเนี่ยนะฮะ ถ้าในกระบวนการสังเคราะห์แสงช่วงที่ ที่เราเรียกว่า light reaction ช่วงที่ มีการตรึง นะมีมีการ ยังยังมีการ รับ พลังงานจากแสงแดดมา
ครับ
และช่วงระหว่างที่มีการถ่ายทอดพลังงานจากแสงแดดตัวเนี้ย นะก็จะมีเอนไซม์พวกเนี้ยนะเป็นส่วนประกอบร่วมด้วยที่มีธาตุเหล็กร่วมด้วย
อืมครับ
นะครับ การถ่ายทอดพลังงานตรงนี้เพราะฉะนั้นถ้าหากว่า ธาตุเหล็กมันขาดการถ่ายทอดพลังงานก็เกิดขึ้นไม่ได้ก็คือประสิทธิภาพของการสังเคราะห์แสงมันลดลง
ครับ
ไปโดยปริยาย นะครับ กับอีกอันหนึ่งตัวไซโตโครม นะ ที่เป็นส่วนประกอบอยู่ใน ไมโตคอนเดรีย ในกระบวนการหายใจ ในช่วงของการถ่ายทอดพลังงาน
ครับ
ให้ให้เกิดพลังงานเกิดขึ้นมาตรงนั้นก่อนที่จะกำเนิดเป็นพลังงานออกมา อันนี้ตัวไซโตโครมก็เป็นบทบาทที่สำคัญ เพราะฉะนั้นถ้าขาดนี่การหายใจมันก็ติดขัดมันก็เป็นไปไม่ได้
อืม
เพราะฉะนั้นธาตุเหล็กนี่ยังเป็นส่วนที่จำเป็นมากๆนะครับ
ครับ
ใน ในกระบวนการสังเคราะห์แสง
ครับ
นะ ธาตุเหล็กเนี่ย ก็ยังไม่ทราบแน่ชัดคือไม่ไม่มีหลักฐานยืนยันที่พิสูจน์เด่นชัดแต่ แต่แต่บอกได้ว่ามีส่วนสำคัญ นะ ในในการสังเคราะห์ ตัวคลอโรฟิลล์
ครับ
นะตัวธาตุเหล็กเนี่ยนะครับแต่ว่าในในขั้นตอนกระบวนการก็ยังไม่ทราบไม่ทราบแน่ชัดในในส่วนตรงนี้
ครับ
นะครับ นอกจากเอนไซม์หลักๆสองตัวนี้แล้ว ธาตุเหล็กยังเป็นส่วนประกอบหลักของเอนไซม์อีกสองตัวที่เกี่ยวข้องกับการ เรื่องของการ ลดระดับพลังงานที่ ทำหน้าที่ช่วยในเรื่องของ antioxidant ที่เราเรียกว่า เราบอกว่าเป็นต่อต้านอนุมูลอิสระจริงๆไม่ใช่อนุมูลเลย นะก็คือเอนไซม์สองตัวคือตัวแคตาเลสกับเพอร์ออกซิเดส
อืม
นะ ในกระบวนการ ทางชีวเคมีในร่างกายทั้งในพืชทั้งในคนเนี่ยนะครับ
ครับ
มันก็จะมีส่วนที่เกิดขึ้นมาเสมอก็คือตัว ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ เอชสอง
ครับ
โอ สอง นะ เอช สอง โอ สอง ตัวเนี้ยนะ มันมีระดับพลังงานในตัวมันเองที่สูงกว่าระดับปกติเพราะฉะนั้นมันก็จะเกิดปฏิกิริยาการเผาไหม้เกิดขึ้น
อืม
ในถ้าหากว่าไม่มีการควบคุม นะปฏิกิริยาต่างๆมันก็จะถูก รบกวนอย่างมาก
ครับ
นะในพืชเนี่ยตัวที่จะถูกรบกวนมากที่สุดก็คือตัวเมมเบรน นะในกระบวนการนี้จะช่วยลดระดับพลังงานของตัวไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ให้มาเป็นน้ำกับออกซิเจน
อืม
นั้นก็พลังงานส่วนที่เกินเนี่ย ของในตัวไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์เนี่ย มันก็จะถูกถูกปลดปล่อยออกไป
ครับ
นะครับงั้น เอนไซม์สองตัวนี้ก็จะมีบทบาทที่ นะสำคัญ นะในในกระบวนการในอันนี้นะครับ
อาจารย์ถ้าขาดเอนไซม์สองตัวนี้เกิดอะไรกับพืชครับอาจารย์
เอ่อก็เกิดการเผาไหม้แบบที่ไม่พึงประสงค์
แล้ว
แล้วก็ membrane ก็จะถูกทำลาย
แล้วส่วนที่สังเกตได้ของพืชเนี่ยมัน
เอ๊ะ membrane ถ้าถูกทำลายเนี่ยนะครับ ก็คือเซลล์ก็จะตาย
อ๋อครับ
ก็เหมือนกับรั้วรอบขอบชิดนะฮะเสร็จแล้ว
ครับ
รั้วนี่รั่ว
ครับ
นะฮะถูกขโมยเข้าบ้าน นะครับ
อืมครับ
นะลักษณะแบบเดียวกัน
อ๋อครับครับ
นะครับคือความ ความเป็นสัดส่วนของตัว membrane ที่จะควบคุมการผ่านเข้าออกเนี่ยมันก็จะจะหายไป
ครับอาจารย์
ประสิทธิภาพมันก็จะหายไป
ครับอาจารย์ผมมีข้อสงสัยนิดนึงครับเอออาจารย์บอกว่าตัวเหล็กนี่ประจุสองบวกแล้วไปนึกถึงตัวแคลเซียมประจุสองบวกเหมือนกัน
นะครับ
สองตัวนี้อะไรน่าจะแรงกว่ากันครับอาจารย์
เออเหล็กต่ำกว่าเยอะครับ
อ๋อเหล็กต่ำกว่าครับอาจารย์
ต่ำกว่าเยอะครับนะครับ
อืมครับครับ
เอ่อ เอนไซม์ที่สำคัญอีกสองตัว
ครับ
ก็คือตัว ไนเตรต รีดักเทสกับตัวไนไตรท์รีดักเทส
ครับ
นะถ้ายังจำกันได้สองตัวนี้มันเกี่ยวข้องกับกระบวนการของไนโตรเจนเมตาบอลิซึมเกี่ยวกับการการใช้ไนโตรเจน
อืม ครับ
ในการเปลี่ยนรูปจากไนเตรตไปเป็นไนไตรท์แล้วก็เป็นไปเป็นแอมโมเนียม
ครับ
นะครับ ไอ้ไอ้ตรงเนี้ยนะฮะ ถ้า ขาดธาตุเหล็กกระบวนการนี้มันก็เกิดขึ้นไม่ได้
ครับ
นะเพราะการใช้ไนโตรเจนก็ ก็เกิดขึ้นได้ช้าหรือไม่เกิด้
โอ ครับ
นะครับ
ไปเกี่ยวข้องตรงนั้นด้วยครับอาจารย์
ด้วยครับ
ครับ
สำคัญมากๆนะมันแม้มัน ในพืชต้องการในปริมาณที่น้อยก็ตามแต่ว่า มันขาดไม่ได้
ครับ
นะครับมันยังยังสำคัญมากๆนะครับ เอ่อแป๊บหนึ่ง
อาจารย์นิดนึงครับผมไปนึกถึงสิ่งที่อาจารย์สอนเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วเส้นทางกาญจนบุรี อาจารย์ให้ผมสังเกตยอดยอดต้นไม้ว่า ต้นไม้ที่บริเวณภูเขาเนี่ยมักไม่ขาดธาตุเหล็กทำไมเป็นอย่างนั้นนะครับอาจารย์
มักขาดธาตุเหล็ก
มักขาด
ใช่ครับ
อ๋อขาดใช่ไหมครับอาจารย์
ธาตุเหล็กนี้จะค่อนข้างอ่อนไหวมากต่อระดับของ พี เอช ที่เป็นด่าง
อ๋อครับ
ประมาณ เจ็ดจุดห้า ขึ้นไปเนี่ย นะอาการขาดธาตุเหล็กก็จะเริ่มปรากฏให้เราเห็น นะถ้าได้ถึง แปดจุดศูนย์ เมื่อไหร่นี่อาการจะชัดเจนมาก
อ๋อดินด่างนะครับอาจารย์ครับ
ครับดินด่างเนี่ยครับนั้น ในดินที่เป็นดินจอมปลวกถ้าถ้าเราไปสังเกตดูนะเวลาดูแปลงสับปะรด
ครับ
ในในแหล่งแหล่งปลูกสับปะรดใหญ่ๆที่เป็นแปลงใหญ่ๆเราจะเห็นสับปะรดเหลืองเป็นหย่อมหย่อมเป็นวงวง
ครับ
นะวงบริเวณนั้นคือเป็นบริเวณที่เป็นจอมปลวกเก่า
ครับ
นะเป็นจอมปลวกและทลายลง
ครับครับ
นะ ดินจอมปลวกจะมีลักษณะเป็นด่าง
อ๋อครับ
นะครับอาการตัวนี้เขาเรียกว่าเป็นอาการ lime induced chlorosis
ครับ
ก็คือด่างนั่นเอง ก็คือด่างไปชักนำให้เกิดอาการใบเหลือง นะครับ
ครับอาอาจารย์ประเด็นที่เมืองกาญผมจำได้แล้วอาจารย์บอกว่าดินลูกรังเนี่ยมีคุณสมบัติพิเศษอะไรสักอย่างหนึ่งอาจารย์สีแดงๆนะครับอาจารย์
เออมันมีธาตุเหล็กสูง
อ๋อใช่ไหมอาจารย์
ครับถ้าดินลูกรังอะใช่ธาตุเหล็กสูง
ครับ อ๋อครับครับนึกออกละ
นะครับ
ครับ
นี่เมื่อพูดถึงดินด่างแล้วเนี่ย
ครับ
นะ ในทางตรงกันข้ามในสภาวะที่เป็นกรด ธาตุเหล็กก็จะละลายออกมาค่อนข้างมากจนกระทั่งเป็นพิษ
โอ้เป็นพิษด้วยอาจารย์
นะแล้วก็อาจจะตกตะกอน แต่ถ้าหากว่าในดินบริเวณนั้นมีอลูมิเนียมสูง นะอลูมิเนียมที่ละลายออกมาในปริมาณสูงก็จะไป ไป บดบังหรือไปยับยั้ง นะ การเคลื่อนที่หรือการดูดการดูดซึมของธาตุเหล็กในในรากต้นไม้
อืมครับ
นะครับเพราะฉะนั้นมันมีทั้ง ทั้งออกมาจนเป็นพิษ กับ ผลข้างเคียงของตัวอลูมิเนียมที่มา ที่มาทำให้ ตัวการดูดซึมนะ ตัวธาตุเหล็กของราก ก็จะถูกรบกวน
ครับ
นะครับ ก็ พืชหลายๆอย่าง จะค่อนข้างอ่อนไหวต่อธาตุเหล็ก ให้เราเห็น แม้ว่า ใน ในดินบริเวณนั้นเนี่ย พี เอช อาจจะยังต่ำกว่าเจ็ดก็ตาม
ครับ
เราจะเห็นชัดเจนเลยในพื้นบ้านเราจะเห็นชัดเจนอยู่ ตลอดเวลาเลยก็คือต้นโมก ต้นโมกนี่เราเห็นอาการใบเหลืองๆนะฮะ
ครับ
ต้นโมกนี่ถ้า พี เอช ต่ำกว่าระดับประมาณราวๆ ห้าจุดห้า ลงมาเนี่ย นะครับก็จะเริ่มอาการเหมือนกันแล้วก็อีกตัวนึงก็คือตัวเข็มเล็ก
ครับ
ต้นเข็ม นะผูเข็มเข็มเตี้ยเข็มพุ่มเตี้ยนั่นแหละครับ
อืมครับครับ
เราจะเห็นอาการขาดธาตุเหล็กเนี่ยเป็นประจำเสมอ
ครับ
พืชอีกตัวหนึ่งสำหรับผู้ที่ปลูกดอกไม้นะครับปลูกพวกไม้ดอกโดยเฉพาะตัวพิทูเนีย พิทูเนียถ้าเผื่อ พี เอช ต่ำกว่าหกลงมา
ครับ
อาการขาดธาตุเหล็กจะเริ่มปรากฏให้เห็น นะครับ สำหรับไม้เมืองนอกต่างๆตัวหนึ่งที่เขายกตัวอย่างเสมอก็คือตัวบลูเบอรี่
ครับ
บลูเบอรี่เนี่ย ต้องการ พี เอช ประมาณต่ำกว่าห้า คือถ้าเกินห้าอาการขาดธาตุเหล็กมักจะปรากฏค่อนข้างชัดออกมา
ครับ
นะครับ
ครับอาจารย์
การเคลื่อนย้ายของธาตุเหล็กนั้นเป็นธาตุที่ไม่ ไม่เคลื่อนย้าย นะครับจะเคลื่อนย้ายไปตามท่อน้ำ ไปถึงปลายทางแล้วก็จะไม่ย้ายออก
อืมครับ
นะครับ
ครับ
ดังนั้นอาการตัวนี้ มักจะเกิดขึ้นที่ใบอ่อน
อ๋อ
คือถ้าอยู่ในใบแก่แล้วจะไม่เคลื่อนย้ายออก แต่ถ้าขาดเมื่อไหร่ก็แสดงออกที่อาการที่ใบอ่อน
จะเดินทางขาเดียวเหมือนแคลเซียมใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ครับเดินทางขาเดียว
อ๋อเหมือนกันครับ
นะครับ แล้วอาการที่เราเห็นเนี่ยนะ ขนาดของใบจะไม่ลดรูปลง
อืมครับ
ตัวแผ่นใบจะยังคงเท่าเดิม
ครับ
นะครับแต่ว่าเส้นใบเนี่ย จะมีลักษณะยังเขียวอยู่ โดยเฉพาะเส้นเส้นใยย่อยๆเนี่ย
อืม
งั้นถ้ามองดูลักษณะจะคล้ายๆใบเป็นเหมือนกับคนเป็นเส้นเลือดขอด
ครับ
นะครับ ตัวตัวเนื้อใบจะเป็นสีเหลืองแต่ว่าตัวเส้นใบจะยังคงเขียวอยู่
อืม อ๋อครับ
นะครับ จะจะเห็นได้ค่อนข้างชัดเจนในใบอ่อนที่เกิดขึ้นใหม่
คือถ้าเส้นใบเขียวแต่แผ่นใบเหลืองเนี้ยก็คือขาดธาตุเหล็ก
นะก็ มันมีหลายๆหลายๆธาตุ
หลายหลายหลายธาตุด้วยครับ
นะ ซึ่งในกลุ่มเนี่ยเดี๋ยวค่อยๆว่ากันไปไปทีละธาตุนะครับ
ได้ครับได้ครับ ครับครับ
การเคลื่อนย้ายของตัวธาตุเหล็กในท่อน้ำเนี่ย หลายๆกรณีมักจะพบว่า มันมีการตกตะกอน
อืม
นะ ไปตกตะกอนกับ ตัวธาตุฟอสเฟตเพราะฉะนั้นการใช้ฟอสเฟตสูงๆเนี่ย มันไม่ได้เป็นเป็นประโยชน์อะไรเลย
โอ้ครับครับ
มันจะไปทำทำปฏิกิริยากับตัวธาตุเหล็กและตกตะกอน
โอ้ครับครับ
ขวางขวางท่อน้ำด้วยภายใน
ครับครับ
นะครับ
อาจารย์เขาเราบอกว่าฟอสฟอรัสนี่แหละที่ใส่เป็นกันไปเยอะๆเนี่ยมันไปยับยั้งธาตุเหล็กด้วย
ด้วยด้วยครับหลายอย่างเลยครับ
ด้วยใช่ไหมครับอาจารย์โอ้หลายอย่างครับอาจารย์ครับครับ
หลายอย่างเลยครับ นะครับ ส่วนการเคลื่อนย้ายในท่ออาหารหรือในโฟลมเนี่ย
ครับ
นะ มี แทบจะไม่มีหลักฐานอะไรเลย
ครับ
นะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตีโถทางเดียว
ครับ
คือขึ้นไปทางนี้
ครับครับ
แต่อันหนึ่งนะครับก็คือใบเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นที่ปลายทางก็ตาม แต่ภายในใบที่โตเต็มที่เนี่ย ธาตุเหล็ก อาจจะพบว่ามันมีการสะสมอยู่ใน รูป ของเขาเรียกว่าเป็นเฟอโรโปรตีนคือไปไปควบอยู่กับตัวโปรตีน
ครับ
นะแล้วก็สามารถที่จะเอามาใช้ในยามต้องการ นะครับ ในยามในยามที่ที่พืชต้องการใช้แต่ว่า จะอยู่ในใบใบเดียวกันนั่นแหละไม่ไม่ออกจากใบเดิม
ครับ ครับ
นะครับ เอ่อ ไอตัวฟลูออโรโปรตีนตัวเนี้ยนะฮะ ไม่ค่อยเอ่อไม่ค่อยมักจะไม่ค่อยมีใครพูดถึง นะส่วนใหญ่ว่ามันขาดแล้วก็ขาดเลยลักษณะแบบนั้นนะครับ
ครับอาจารย์ครับ
อีกนิดหนึ่งนะครับ
ครับ
ครับขอโทษ เอ่อ อาการขาดธาตุเหล็กที่ใบอ่อนเนี่ย มักจะเกิดร่วมกับ ธาตุ อื่นๆอีกสองหรือสามธาตุ
ครับ
ที่ตำแหน่งเดียวกัน นะครับ ก็คือทั้งแมงกานีสด้วยสังกะสีด้วยแล้วก็อาจจะมี copper ด้วย
ครับ
นะครับ
ครับ
อยู่ในตำแหน่งเดียวกันซึ่งทำให้ยากต่อการที่จะนะ วินิจฉัย
ครับ
นะแต่ว่า
ครับ
สิ่งหนึ่งที่บอกได้คือถ้าสภาพ ดินหรือน้ำที่ใช้อยู่นั้นเป็นด่างอาการสามหรือสี่ธาตุนี้มักจะปรากฏออกมาร่วมกันใกล้ๆกัน
ครับอาจารย์ครับ
นะครับ ก็มีอะไรจะถามอีกไหม
โอ้ได้ ความรู้จากท่านอาจารย์เต็มอิ่มเลยครับเรื่องธาตุเหล็กครับอาจารย์
ครับ แต่ดูนิดนึงว่ามีอะไรยังตกค้างอยู่บ้างนะครับ
มีไหมครับอาจารย์ ก็เชื่อว่าเกษตรกรน่าจะได้ประโยชน์นะครับจากการฟังในครั้งนี้นะครับอย่าง
ก็คง
เต็มอิ่ม
น่าน่าจะ หมดแล้วนะครับน่าจะหมดแล้วครับ
หมดเพียงเท่านี้ใช่ไหมครับอาจารย์ คราวนี้นะครับอาจารย์ต้องกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์ที่ให้ความรู้แก่พวกเราครับในครั้งหน้านะครับหวังว่าท่านอาจารย์จะให้ความกรุณานะครับในการสอนเรื่องธาตุตัวต่อไป
ครับ
ตัวต่อไปเอ่อ เอ็ม เอ็น นี่แมงกานีสใช่ไหมครับอาจารย์ตัวนี้ก็สำคัญใช่ไหมครับอาจารย์
แมงกานีสนะครับ สำคัญทุกตัวแล้วครับ
สำคัญทุกตัวใช่ไหมครับพลาดไม่ได้นะครับ
ทุกตัวแล้วครับครับ
ครับครับในวันนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์ที่ให้ความรู้ครับกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์เป็นอย่างสูงครับ
ครับ ครับยินดีครับขอบคุณครับ
ครับครับสวัสดีครับ